สวัสดีครับผม วันนี้เราจะมาแกะกล่องกันนะครับ
กล่องสุ่ม
กล่องสุ่ม
กล่องสุ่มของใครครับ
ของบริษัทสามแอปกับแม่น้ำหนึ่ง
บริษัทสับแอปกับแม่น้ำหนึ่งและรู้ไหมว่ามันเป็นของใคร
อ่ะ กล่องของใครเอ่ย
ของคนนี้ครับ
ของยากครับ
ของย่าน้อง
อ่าแกะแกะเลยครับ
เดี๋ยวจะแกะแล้วนะครับ
อ่ะแกะเลยแกะเลยอยากรู้เหมือนกันว่ามีอะไรบ้าง
ไม่
ให้ให้ย่าเปิดดีกว่าลูก
ไม่ย่าย่าเปิดดิมาย่าเปิดดิ
ไม่ไม่ไม่
อันนี้กล่องสุ่มของแม่น้ำหนึ่งนะคะ มูลค่าเท่าไหร่นะคะย่าน้อง
มามูลค่าสามร้อยยี่สิบเก้าบาทค่ะ
โอ้สามร้อยยี่สิบเก้าบาท มาดูซิสามร้อยยี่สิบเก้าบาทได้อะไรบ้างอ่ะ
เออ ได้มั่งนะ มายายากยาก
นี่ครับย่าเป็นคนตัดให้ครับ
อืม เดี๋ยวให้ให้ย่าเปิด
อืมอย่างนี้ลูกตัดครับ ตัดอย่างนี้นะคะ มาดูกันว่าข้างในเป็นอะไรนะ เป็นอะไรนะ น้องตั้งใจ มีแต่ของกินหรือเปล่านะ
แตะตรงนี้ตัดตรงนี้
กิน อ่า โอเค
one
What
hit two
โอ้เบาๆลูก
เบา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 ๆครับเบาเบา
ทิชชู่ทิชชู่ อันนี้อะไรเอ่ย
ทิชชู่สองซอง
ทิชชู่มีแต่ทิชชู่
อันนี้อะไรอ่ะ
ว้าว
มาร์กมาร์ก
เดี๋ยวเราจะมาลองใช้กันนะครับวันพรุ่งนี้
มีแฟมาร์ก
มาร์ก sleep mask
อืม
อ่ากี่อันนี่เยอะเลย
โอ้ยกี่อัน
เยอะเลย แล้วมีธูปด้วย
อุ้ยมีธูปด้วยเหรอ
อ่า มีธูปด้วยนะคะ
เอาแล้ววันนี้วันพระเดี๋ยวเราจะจุดธูปกัน
เออ
นี่แม่น้ำหนึ่ง ยังคงคอนเซปต์เหมือนเดิมก็คือธูปนั่นเอง
แม่น้ำหนึ่ง
เราจะจุดธูป
แล้วทำไมซองมันเป็นอย่างเงี้ย มันจะงงกันไหมเนี่ย
แอนะครับ
สามร้อย
คืออะไรเอ่ย
ชื่อแม่น้ำหนึ่ง
อันนี้อะไรเอ่ย ผลิตภัณฑ์ล้างจาน
อ๋อ
อ้าวรูปอีกอันหนึ่งแล้วครับ นี่เอาไว้
อืม sleep mask เยอะมากเลย
My Choice My Choice Face and Body Lotion
ดี
อาหารหมา
อ่า
ว้าว
อ่า โลชั่น
โลเชียน
โลชั่นได้สองหลอดค่ะ
สองหลอดค่ะ
นี่โลชั่นสองหลอด
โอ้
อู้มาร์คทิชชู
ย่าน้อง
่ อันนี้อะไรอ่ะ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
แมริโก แมริโกดูแต่มาร์คได้เยอะเลยค่ะ
แม่เปียน้องครับหนูอยากไปปักธูปแล้วอ่ะ
ยังลูกยัง
อืม
อีกกี่วัน
ยังครับ
หูได้เยอะมากนะมาร์คเนี่ย
แต่ตอนนอนเดี๋ยวค่อยนี่ใช่ไหมครับย่าน้อง
อืม ครับผม เดี๋ยวดูนะอะไรเอ่ยเนี่ย
อันนี้คืออะไรเอ่ย
ย่าน้องหนูอยากตัดไอ้นี้
ขออภัยนะคะ อาจจะมองเห็นเท้า อาจจะดูไม่สุภาพนิดนึง
<laughs> อุ้ยตาย อาจจะไม่สุภาพนิดนึง
มาดูซิคืออะไรบ้าง อันนี้คืออะไรเอ่ย
ชา ชาซาลิล่าคืออะไรเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวน้ำหอมหรือเปล่า ไม่ไม่รู้จักยี่ห้อ น้ำหอม เฮ้ย เฮ้ย เป็นน้ำหอม
อุ้ย น้ำหอมเหรอคะ
น้ำหอม
หอมไหม ยังไม่ออก
อืมหอมมากเลย เอ้า
หอมมาก หอมมากเดี๋ยวขอดูยี่ห้อนี้
เออ
นี่
น่าได้ตั้งสองหลอดเนี่ย
ทานโทษนะคะ
เอาหลานจัดการซองข้างล่างแล้ว
ขอโทษนะคะขออภัยอ่านยี่ห้อเองนะคะ
เออ
<laughs> เพราะว่าไม่ค่อยถนัดยี่ห้อ
อ่า
ว้าว มีสองกลิ่น สองกลิ่นค่ะ
เออมีสองกลิ่นน่ะ
มีสองกลิ่นนี่ หอมมาก
โอ้
หอมมาก
หอมหอมหอม
อืม หอมมากเลย อืม มีน้ำหอม น้ำหอมน้ำหอมสองขวดนะคะ
หัวน้ำหอมแน่เลย
น้ำหอมสองขวด แล้วก็ อันนี้ก็คือเป็นโลชั่นนะคะ เป็น body lotion
คุ้มอยู่นะ
นี่ได้ทั้งหน้าและ
เยอะมากเลยอ่ะ
นี่ได้ทั้งอะไรนะ Face and Body Lotion นะคะ
อืม
หน้าแล้วก็ผิวกาย หกสิบ พี เอ บวกบวกนะคะ นี่วิตามิน อี แล้วก็นี่ค่ะ
ที่แน่ๆ เนี่ยจะคุ้มที่สุดเลยครับ
นี่กันแดดนี่กันแดด
อืมกันแดด อือฮึ
แล้วก็อันนี้นะคะ
คุ้มที่สุดเลยของแม่น้ำหนึ่ง
นี่เลยของแม่น้ำหนึ่งตรงนี้ค่ะ
<laughs>
ธูปนะคะ ได้ธูปมาสองอัน ได้ธูปนะคะ ธูปมาสอง เดี๋ยวเราจะจุดนะคะ
ว้าวอันนี้อะไรอ่ะ
อันนี้อะไรเอ่ย
Lovely Sweet เป็นอะไรอ่ะ เป็น Sweet Perfume Body Lotion
โอ้โห
โอ้
ขวดใหญ่มาก
ขวด ขวด big big
โอ
อ้ืม
ย
ขวด big big เลย
นี่ Lovely Sweet นะคะ โอ้โห ขวดใหญ่ใหญ่มาก
ไหนลองกดดูซิเผื่อจะมี
กุญแจรถ
เผื่อจะมีกุญแจรถ
<laughs>
<laughs>
ตั้งใจระวังมือ ระวังนิ้วนะลูก ตัดกรรไกรไม่เป็นระวังนิ้วนะครับ
เดี๋ยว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 ย่าทำให้ลูก
ไม่ค่ะแม่ไม่ค่ะแม่น้องน้องน้องทำเอง
อืม นี่มีธูปพ่อปู่ให้ด้วยนะคะ นี่แม่น้ำหนึ่งให้ธูปมาด้วยสองอัน เดี๋ยวเรามาลุ้นกันตอนจุดธูปด้วยนะคะ ว่าจะได้เลขอะไรบ้าง
อ่าว่าจะได้เลขอะไร
นี่เลยวันนี้
อืม
น้ำยา
วันพระด้วย
น้ำยา น้ำยา
อ่ะ
แต่ที่แน่ๆคือเยอะมาก
มา
มาเดี๋ยวหนูขอลอง
มาร์ค
เนี่ยมาร์กเยอะมาก
ไหนหนูขอลองแกะ
สุดๆเนี่ย
อันนี้แหละ
สามเอฟ
คนจะสวย
บริษัท สาม เอฟ ก็ร่วมกับแม่น้ำหนึ่งนะคะ โอ้โห ของอย่างเยอะเลย ราคาแค่สามร้อยกว่าบาท
สามร้อยเก้าสิบเก้านะคะอุ้ยนี่มี
เออ ไม่ไม่ไม่สามสามร้อยยี่สิบเก้าบาท
เอ้ยสามร้อยยี่สิบเก้าขอโทษค่ะขออภัย
เออเออ
นี่มีผักอบกรอบด้วยนะคะ หนึ่งห่อ
โอ้โห
อันนั้น อันนั้นอะไรนะ
อะไรลูกนั่นน่ะนั้น
น้ำยา
ไม่ใช่น้ำยา
นี่น้ำยาแม่
สบู่ค่ะ
สบู่อันนี้น้ำยาล้างเจียม
อย่าง อย่างคุ้มเลยนี่
สบู่ เอ่อขอโทษนะคะ
นี่อะไร
อันนี้อ่านไม่ผิดเนาะ
สบู่
นี่นี่ย่า
สบู่ลีน่า
อ่าฮะ
อันนี้สบู่หอยหอม
จังค่ะ
อันนี้ อันนี้จริงค่ะ สบู่หอยหอยหอม
อันนี้ อันนี้อะไรนะ วิตามิน
ดี
อันนี้เป็นโรออน
โอ้
โรออนนะคะ
ว้าว
นี่สบู่หอมเนี่ย สรุปคือ
สบู่
<laughs> สบู่หอยหอม
สบู่ตาลีน่า สบู่ตาไม่น่าจางนะคะ
อุ้ยได้เยอะมากนะคะคุ้มคุ้มค่ะคุ้ม
สุดคุ้ม สุดคุ้ม
คุ้มจริงค่ะคุ้ม
คุ้มจริงๆ
คุ้มจริง นี่ อันนี้ก็ผักอบกรอบนี่
คุ้มมาก คุ้มมาก
น้ำยาล้างจานด้วย
อืม
มีค่ะ มี
อืม
โอ้กี่รายการ
น้ำหอมสองสองสอง
สองขวด
อืม หัวเชื้อหัวเชื้อ
ประมาณ อ่าหัวเชื้อด้วย
อืม
นี่เลย
สดๆเลยอะเยอะมากเลยดูดิ
คุ้มค่ะคุ้มนี่เลย
อ่าคุ้มค่ะ
สามร้อยยี่สิบเก้าบาทนะคะ
โอ้โห ปีหน้าต้องรอแล้ว
ถูก
ต้องรอหลายๆกล่องนะ
นี่ค่ะ
อืม
ปีหน้าเผื่อได้กุญแจรถ
มามา มา มาช้า แต่ก็
วิยาน้องกันไกรยาน้องคมมากแถมยังตัดนิด
นี่นะคะมาช้าหน่อยคนเยอะ
อืม
เดียวอีกด้วย
คนเยอะกว่าจะได้นะคะ
อืม
นี่ นี่เลย นี่นะคะ
อย่างเยอะเลย
เดี๋ยว อีกสักสักครู่นะคะ เดี๋ยวเราจะไปจุดธูปกัน เดี๋ยว ต้องให้คนเกิดวันอังคาร ใครเกิดวันอังคาร
อืม
จุดธูปให้หนึ่งอัน เดี๋ยวยังไงจุดธูปแม่น้ำหนึ่งนะคะ ได้เลขอะไร เดี๋ยวเรามารีวิวอีกรอบหนึ่ง อันนี้ไปแล้ว
ไปแล
ไป้แล้วค่ะ
ว
ไปแล้ว สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะตั้งใจครับสวัสดีอุ้ยดูท่านั่ง
สวัสดีครับก่อนเล่นมอเตอร์เล่น สวัสดีค่ะ
สวัสดี ขอบคุณครับก่อนเร็วขอบคุณครับ
ขอบคุณครับเดว
ขอบคุณครับแม่น้ำหนึ่ง
ขอบคุณครับ แม่น้ำหนึ่งกับบริษัทอะไรนะคะ อย่าน้อง
สามเอฟ
สาม เอฟ นะคะ นี่เลยได้เยอะมา
เอ้ยไม่ใช่สามเอฟสามแอป
สาม เอฟ
สามแอปสามแอปเออบอกผิดบอกผิด
ไปบอกเขาผิดไม่ได้นะ
บริษัทสามแอปร่วมกับแม่น้ำหนึ่ง
สามแอปนะคะ นี่นะคะ
อืม
สามร้อยยี่สิบเก้าบาท
อย่างเยอะ
เดี๋ยวเราจะมาดูธูปแม่น้ำหนึ่งอีกครั้งหนึ่งนะคะ เดี๋ยวเราจุดสองครั้ง
อืม
แต่รอบแรกเดี๋ยววันนี้เราจะจุดหนึ่งอันก่อน วันนี้วันพระด้วย โอเค คุ้มค่ะ สามร้อยยี่สิบเก้าบาท กล่องสุ่มแม่น้ำหนึ่งนะคะ ไปแล้ว บ๊ายบาย